โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเดิมกันนะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้นี่มัน test เดี๋ยวผมลองเข้ามา test damage test skill ดูโอ้ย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 ผมไปเผลอฆ่ามันมาสองตัวมันเลยแค้นผมยับเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย มึงสิขี้แค้นเนาะแค่ฆ่ามึงสอง kill มึงฆ่ากูไปเป็น10แล้วมึงมาแค้นอะไรกูเนี่ย มึงแค้นเหรอแค้นกูมากเหรอมึง แค้นกูเหรอมึงอีละมึงคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะท่านผู้ชมอีละมึง อี อีจนบุมไปเบื่ออี ไอ้ไปโดนไปโดนโอ้ยสัตว์ โอ้ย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 ดูมันเจ้ากี้เจ้าแค้นไอ้เนี่ย กูเสียวระแวงไอ้ท่านั้นอยู่ เนี่ยกูมันใช้แน่มันใช้แน่มันใช้แน่ มันใช้แน่มันใช้แน่ โอ้ยดีแน่เนี่ยกูระแวงไอ้ท่านี้อยู่ นี่นะมึง ไอ้ เอาไม่กระเด็นมันไม่กระเด็นเอาบักเอาหายเอา ไอ้บักเดินไปนู่นละ โอ้ย ที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วล่ะท่านผู้ชม แต่ลืมเปิดเสียงไมค์ เดิมๆอ่ะเดิมๆข้อผิดพลาดเดิมๆแต่ก็ไม่เข็ดหลาบสักที ขัวขาดแขนกูหลุดไปแล้วทีนี้กูทำไงล่ะเนี่ยกูว้าเว้เลยทีนี้ ว้าเว้เลยไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วตอนเนี้ย อะไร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  อะไรอะไรมองหน้ามีเรื่องเหรอมองหน้ามีเรื่องเหรอ กระโดดกระโดด เหงาเลยตอนเนี้ยขัวขาดแขนกูออกไปแล้วเหงาแล้ว ไอเราก็เก่งซะด้วยที่ไม่มีใครมาต่อยกูเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่มีใครต่อยที่แม่งชมตัวเองใหญ่แล้วกู ไปหาส้นตีนก่อนแป๊บนึงเริ่มเหงาเหงาแล้วเหงาเหงาตีนยังไงก็ไม่รู้ พูดจริงพูดจังนั้นเนี่ยไม่มีส้นตีนอะไรให้กูหาเลยเนี่ย เหงาตีนจังเลยอ่ะ เจอเจอส้นตีนด้วยเจอส้นตีนละ มึงสะกิดกูโอ้ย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  ข้าท่าใหญ่ท่าใหญ่ข้ามข้าม ข้ามข้ามข้ามโอ้ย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  อันนี้ มึงสะกิดกูโอ้ยโอ้ย โอ้ย ได้มันสะกิดกู ต้องเจอส้นตีนแบบนี้สิวะกูถึงจะชอบโอ้ยอย่าตามโอ้ยอย่าตื้ออย่าตื้อ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะได้ทีใส่ใหญ่เลยนะมึง ได้ทีเอาใหญ่ กูเอาจริงบอกเลยคลิปเดียวกูเอาจริงเพราะกูเหนื่อยเกินกว่าจะเล่นแล้วโอ้ย ไอ้เอาจริง ไอ้เหี้ยปากจาก คนอย่างกูเนี่ยเอาจริงไม่เคยได้หรอก เพราะฝีมือไม่มีให้เอาจริง อย่าดิ้นดิอย่าดิ้นดิดิ้นไรนักหนาละ ไอ้นะมึงอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกกูขอใส่ไว้ก่อน อ๋ออย่าเพิ่งหนีดิอย่าเพิ่งลุกดิ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเลือดกูเหลืออยู่แค่นี้มึงหนีกูโอ้ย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 ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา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  เอาเอาล้วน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 ล้วนล้วนล้วนเหรอมึงล้วนเหรอล้วนเหรอ ตีตีตีเอาตายนะประมาทกูเนี่ยประมาทกูเนี่ยตายนะตีนะมึง ไอ้ไม่โดนไอ้ ประมาทคุณอย่างกูเนี่ยระวังโอ้ยโอ้ย ตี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  ตีมึงตี ตีตีตีเอาตายเอาตายอุ้ยแม่งหลบได้หลบได้ เอาตายเอาตาย ตายตาย เอา โอ้ยสัตว์แม่งแม่งแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแต่จริงอย่าเปิดอติคิววะ โอ้โอ้โอ้ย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  โอ้ยไอสัตว์ยังเห็นกูไม่ลงกูไม่ลงกูไม่ลงโอ้ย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 ไม่โดนโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน มันใช้ชาแล้วแน่โอ้นี่เนี่ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูรู้ตั้งแต่พวกมึงนี่ ไม่ได้แดก เอาไอ้เหี้ยนึกว่าโอ้ยกูก็เผลอกดเนี่ย กูนึกว่ามันไอ้นี่ไปแล้ว ถือว่ากูให้มึงก็แล้วกันค่า skill นึงอ่ะ ตีดิ โอ้ย เดี๋ยวถึงตากู skill มึงหมดเมื่อไหร่นะถึงตากูเมื่อนั้นแหละ อย่าพึ่งออกอย่าพึ่งออกให้กูใส่มึงก่อนไอ้มึง ตากูบ้างตากูบ้างอย่าพึ่งออก มึงจะออกไปไหนอ่ะ แม่งออก มันออก
Come.
กล้าดีไงออกเนี่ยเอายังอยู่
Already.
โอ้ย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  ตีละมึงตากู ตายซะเถอะ ตี ตายไหม ไม่ตายไม่ตาย ตายตายตายต้องตาย ไอ้เฮ้ยไม่กระโดดไม่กระโดดไอ้ไม่กระโดด ไม่กระโดดไม่กระโดดเลย ไป skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่ ไอ้ละมึงอย่าเพิ่งโดดโดดไปไหนอ่ะ ให้กูฆ่ามึงก่อนนี่ ลงมา ลงมา ไอ้ไปไหน
No more
ตายก่อนมึงอ่ะ ไรประโยชน์ ตาย ลาก่อน ไป ไอ้ไม่โดน skill นี่ใช่ไหมที่มึงทำกูอ่ะ ลาก่อนหัวใจมึงอ่ะกูขอ ไป โอเคถ้าผู้ชมผมต้องขอจบคลิปก่อนนะผมเหนื่อยแล้วผมเจ็บคอแล้ว <laughs> มันของผมแล้วผมเจ็บคอมา 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยโอเคต้องขอจบคลิปก่อนนะโอเคบาย